สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนังพอดแคสต์ episode ที่ 3 และในวันนี้เราอยู่กับหนังสั้นเรื่อง ลักเด็ก 2 เรื่องราวของลักเด็ก 2 เป็นเรื่องราวของอดีตตำรวจคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียลูกจากเหตุระเบิดอาคาร การสูญเสียในครั้งนี้ทำให้ตำรวจนายนี้หมดความศรัทธาในกฎหมาย เขาจึงได้ตัดสินใจลาออกและหายตัวไปหลายปีต่อมาเขาได้กลายเป็นนักฆ่าที่ไร้กฎเกณฑ์ไล่ฆ่าเพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนั้น แม้ว่าเพื่อนตำรวจจะเตือนถึงความอันตรายนี้ก็ตาม ก็ไม่มีสิ่งใดจะสามารถหยุดเขาได้ จนกระทั่งอดีตตำรวจนายนี้ได้พบว่าโศกนาฏกรรมในครั้งนั้น เกี่ยวข้องกับคนันและคดีลักพาตัว และเชื่อมโยงไปถึงบุคคลลึกลับ ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงความจริง ลักเด็ก 2 เป็นหนังสั้นแนวสืบสวนสอบสวน โดยเรื่องนี้จะมีการจิกกัดระบบสังคมแบบขั้นสุด โดยคุณธนาทัศน์จะพยายามถ่ายทอดระบบสังคมสมัยนี้ โดยเล่าเรื่องผ่านจากมุมมองของเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่ง ที่โดนแรงกระแทกจากระบบสังคมเป็นอย่างหนัก จึงเกิดเป็นภาวะอารมณ์ซึมเศร้า และบังเอิญไปเจอกับอดีตตำรวจคนหนึ่ง ที่หมดศรัทธากับระบบสังคมเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนนี้ได้มาพบกัน และเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบลูกบุญธรรม เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ต่างโดนโลกทำร้ายมาไม่ต่างกัน เด็กที่โดนกดขี่จากระบบสังคม บวกกับอดีตตำรวจที่หมดศรัทธากับระบบสังคมเช่นเดียวกัน ทั้งคู่ได้กลายเป็นคู่หูตัวแสบที่สังคมต้องการตัวมากที่สุด ทั้งหมดนี้สามารถรอติดตามได้ในภาพยนตร์หรือหนังสั้นเรื่อง ลักเด็ก 2 เนื้อหาทั้งหมดที่คริสNERDหนังได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนั้น เป็นเส้นเรื่องคร่าวๆของตัวละครหลักที่จริง มันมีเนื้อหาอีกเยอะที่อยากจะพูดและสื่อถึงหนังสั้นเรื่องนี้ ควบคุมและกำกับโดยคนคนเดียว คือคุณธนาทัศน์หนังสั้นเรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนพัฒนาโดยผู้พัฒนาหรือผู้สร้าง พยายามทำให้ production มันดีมากยิ่งขึ้น หนังสั้นเรื่องนี้เต็มไปด้วยความตั้งใจ และ passion ที่จะสื่อสารกับสังคม หากใครต้องการช่วยเหลือและพัฒนาหนังสั้นเรื่องลักเด็ก 2 นี้ สามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook ของคุณธนาทัศน์หรือสามารถติดต่อได้ผ่านทางของคริสNERDหนัง โดยทางคริสNERDหนังจะติดตามกระบวนการสร้างหนังสั้นเรื่องลักเด็ก 2 และในโอกาสหน้าเราจะได้พบกับการสัมภาษณ์ผู้สร้างหนังสั้นเรื่องลักเด็ก 2 ผ่านทางช่อง YouTube คริสNERDหนัง คลิปจะมาเมื่อไหร่ และในอนาคตจะเป็นอย่างไร สามารถรอติดตามได้ในคริสNERDหนัง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ